สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับพามาสอนอัปเกรด notebook อีกแล้วนะครับ เป็น notebook Asus A46C นะครับ 46C Series ตัวนี้เป็น Core i5 มีกราฟิกการ์ดแยก NVIDIA 740M ลูกค้าบอกว่าเครื่องค้างแล้วก็ช้านะครับ เลยเอามาอัปเกรด SSD โอเคครับ ไปดูตอนถอดกันเลย นะครับ เราคว่ำเครื่องลง เราจะเห็นบริเวณตรงนี้นะครับ เขาทำช่องไว้ให้แกะอัปเกรดได้ มีน็อต2ตัว จัดการถอดนะครับ แล้วเราก็เอามือแงะๆออก แล้วก็ยกขึ้นเรียบร้อยนะครับ ฮาร์ดดิสก์เขาจะมีน็อตอีก1ตัวนะครับ ยึดตรงนี้ จริงๆมันมีมากกว่านี้เนาะ แต่ว่ามันเหลือตัวเดียว มันมีรูยึดอยู่ เขาน่าจะเคยถอดมาแล้ว แล้วก็เราจะดึงแผ่นพลาสติกข้างหลังที่เขามีให้นะครับ ดึงออกแล้วก็ยกขึ้น แค่นี้ ตัวนี้เพิ่มแรมได้อีก1ตัวนะครับ จะเป็นแรม DDR3 บัส 1600 กรอบฮาร์ดดิสก์นะครับ มีน็อตอีก4ตัว ฝั่งละ2 จัดการถอด สังเกตด้วยนะครับว่าพอร์ตเชื่อมต่อเขาใส่หันขึ้นด้านบนคลิปนี้นะครับเราใช้ SSD ของ Hikvision 240 กิกนะครับ ใส่กลับเหมือนเดิม ขันน็อต โอเค เราก็นำใส่เข้าช่องเดิมของมันนะครับ แล้วก็ปิดฝาก่อนปิดฝาอย่าลืมยึดฮาร์ดดิสก์นะครับ เกือบลืมไปแล้ว มีตัวเดียว จริงๆมันมี3เนาะ จะมีมุมนี้ มุมนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันเหลือแค่ตัวเดียว แต่ตัวเดียวก็อยู่แล้ว โอเค เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรานำเครื่องไปลงโปรแกรมใช้งาน แล้วเดี๋ยวเรามาดูความไวเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเครื่องจะใช้เวลากี่วิในการเข้าถึงหน้าเดสก์ท็อปนะครับนะครับ เราก็ได้นำเจ้า ASUS A46C ไปลงโปรแกรมใช้งานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันดูนะครับ ว่าจะใช้เวลากี่วินาที ไปกันเลยครับ นะครับ ถึงหน้าจอเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาไปประมาณ 10 กว่าวิเท่านั้นเองนะครับ ถือว่า เร็วขึ้นเยอะเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการสอนแกะเครื่องอัปเกรด notebook ASUS A4C นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆ ใครมีรุ่นดังกล่าว ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ ติดปัญหาอะไรสงสัยตรงไหน พิมพ์คอมเมนต์ไว้หรือว่าทักเข้ามาในเพจก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ